สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้ผมหนุ่มหน้ามนคนสะเรนนะครับ จะพามาชมลูกวัวบรามันนะครับ ที่เกิดจาก พ่อบรามันเลือดร้อย สายเทานะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เนี่ยครับลูกวัวตัวนี้เป็น ลูกวัวเพศเมีย อายุสิบสองเดือนนะครับ พ่อเขาเป็นบรามันเทานะครับ เป็นเลือดร้อยนะครับ ลักษณะการจ่ายลูกออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ออก โบดโบดนะครับ เพราะว่าพ่อเขาโบดนะครับ แต่ว่าตอนที่คลอดออกมานะครับ สีแดงเลย แดงแบบเหมือนแม่เลยนะครับ ดูเหลี่ยมตัวนะครับ หนังหนาๆนะครับ เครื่องดำครับตัวนี้ อายุสิบสองเดือน อีกประมาณ แปดเก้า เดือนก็ได้ผสมแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเหลี่ยมตัวนะครับนี่ ลักษณะของ ลูกวัวที่เกิดจาก พ่อบรามันเทานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่านี่แม่เขานะครับ แม่เขาแดงเป๊ะเลยครับ ห่วงโลกครับ นี่ ตัวนี้เป็นแม่เขาครับ แม่ก็จะเป็นแม่ ลูกกระทบนะครับ ออกสีแดงๆ แต่ตอนที่ลูกเกิดมานะครับ สีแดงเลย แดงแป๊ดเลยครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูลูกดีกว่าครับ บรามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
หกพันห้าร้อย
ครับ
มาขายให้สองหมื่นหกพันห้าร้อย
สำหรับใครนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มหน้ามน คนสะเรนได้ทำคลิปดีๆให้ชม เรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ